สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PumpChi Channel นะครับ ช่องที่เราจะคัดสรรสินค้าหรืออุปกรณ์ ไอเทมเจ๋งๆ มานำเสนอ ให้ทุกคนได้ว้าวกันนะครับ โอเค วันนี้เรามีตัวนี้เลยนี่ครับ แอนแอนนี่ครับ Xiaomi Laser Projector ครับ สองพันสี่ร้อย ANSI นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์รุ่นล่าสุดของทาง Xiaomi เลยครับ เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์ ซึ่งทางบริษัท Xiaomi เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปที่ประเทศจีนเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ ปีที่แล้วนี่เอง เป็นเลเซอร์ชนิด short throw projector นะครับ ก็คือระยะฉายจะสั้นไม่เหมือนกับโปรเจคเตอร์ทั่วไป เจ้าตัวนี้นะครับก็ระยะฉายการวางโปรเจคเตอร์เนี่ยจะแค่ สาม เมตร สอง เมตร สาม เมตร แค่นั้นครับ ก็จะสามารถฉายภาพได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วเลย ซึ่งแตกต่างจากโปรเจคเตอร์รุ่นสมัยก่อนนะครับ ที่เราต้องวางไกล ห้า เมตร หก เมตร หรือเป็น สิบ เมตร กว่าจะได้ภาพที่ออกมาใหญ่ๆ ขนาดนั้นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะลดความระยะทางมันสั้นลงอีกนะครับ แกะสินค้ามาให้ดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนี่ครับ มีผ้าเช็ดเลนส์โปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนครับ สองภาษาปนกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ อะแดปเตอร์ของมัน power supply ธรรมดา ที่เอาไว้ต่อจ่ายไฟให้กับตัวโปรเจคเตอร์ ส่วนนี้ก็เป็นรีโมทนะครับ รีโมทที่เราเอาไว้ควบคุมตัวโปรเจคเตอร์นั่นเองนี่ครับ เป็นรีโมทที่เอาไว้ปรับภาพหรือว่าปรับเมนูต่างๆนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อด้วยระบบบลูทูธนะครับ เราให้ดูกันทีละชิ้นทีละส่วนเลยครับ ของราคาเกือบ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เกือบ สี่หมื่น เป็นโปรเจคเตอร์ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นเทคโนโลยีเลเซอร์โปรเจคเตอร์ ซึ่งเทคโนโลยีเลเซอร์โปรเจคเตอร์เนี่ย ผมขอเกริ่นนิดนึงว่าทาง Xiaomi ใช้เลเซอร์เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของทาง Xiaomi ก็คือเป็นเลเซอร์ เอ แอล พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทาง Xiaomi เขาได้คิดค้นขึ้นมา เป็นเลเซอร์ที่ ฉายภาพออกมาแล้วเนี่ยทำให้ภาพดูสวย สีสันสดใสให้ความสว่างคมชัด อ่า นี่ครับแล้วก็มาให้ดูข้างในกันเลย แกะออกมาจากถุงนะครับ มาให้ดูใกล้ๆนี่ครับก็เป็นพลาสติกสีขาวอย่างดีเลยครับ ค่อนข้างวัสดุดีมาก แล้วก็นี่ครับเป็นรูระบายอากาศ ของทางโปรเจคเตอร์เข้าซ้ายลมเข้าซ้ายออกทางขวานะครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตต่างๆ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ต Audio พอร์ตนะครับแล้วก็ ปลั๊กไฟแล้วก็แจ็ค เอส พี ดิฟ นะครับ นี่ครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็น โปรเจคเตอร์นี่ครับ เป็นเลนส์ของมันอันนี้เป็นรูรับแสง Ambient Light Sensor นะครับที่เป็นเล็กๆเนี่ย นี่ครับให้ดูรอบๆ แล้วก็ตรงบริเวณสีดำนะครับจะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่ ที่ทำให้ดูโปรเจคเตอร์ดูแบบ luxury มากขึ้นนะครับ นี่ เจ้าเลเซอร์ตัวนี้นะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ที่สามารถ เวลามีคนเดินผ่านอย่างนี้ครับ มันก็จะตัดหยุดการทำงานเพื่อป้องกันอันตราย จากแสงที่คนมองมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ ค่อยไปสาธิตให้ดูกันนะครับ อ่า นี่ครับ เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่ง พอร์ตเชื่อมต่อครบครัน นี่ครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับประมาณ สาม ประมาณถ้ารวมรวมๆแล้วประมาณห้ากิโลครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูนะครับ เริ่มปิดม่าน เอาให้ห้องมัน มืดนิดนึง ตอนนี้ประมาณบ่ายสามครับ ตอนที่เรา test เนี่ย ความสว่างของแสงแดดก็ยังมีอยู่บ้าง อ่า เสียบปลั๊กต่อสายอะไรเรียบร้อยนะครับเรามาเปิดโชว์กันเลย อันนี้ก็ตั้ง ระยะประมาณเกือบเกือบสามเมตรนะครับ สองเมตรกว่าสองเมตรห้า อ่าบูทเข้ามาครับก็จะเป็น นี่โลโก้ Xiaomi แล้วก็มี เลนส์ครับ ที่มันจะปรับ auto focus ให้เลย เราไม่ต้องมา นั่งปรับเอง รอมันปรับแป๊บหนึ่งครับอ่าเสร็จแล้วก็บูตอันนี้เป็นระบบ Android นะครับ Android โอ เอส หกจุดศูนย์ ครับของ Xiaomi อ่า นี่ครับ การทำงาน ความ ที่มันเสียงดังก็ไม่ค่อยดังมากนะครับ การทำงานของเครื่อง อันนี้ก็เวลาถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันก็จะฉายพวก screen saver นะครับ ภาพพักหน้าจอ ไปเรื่อยๆ อันนี้มันตั้งค่ามาจากโรงงานเลยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้รีโมทนะ นี่ครับ มันก็จะรันของมันไปเรื่อยๆ ความสว่างก็ถือว่าดูดีเลย ความละเอียดของเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Full เอช ดี นั่นเอง อ่า นี่เราก็ลองเทียบ กับคนยืนให้ดูเลยนะครับ นี่ ระยะฉายก็เกือบเกือบสามเมตร จะได้ภาพนี่ครับ ผมฉายเข้าผนังกำแพงบ้านเนี่ยได้ ขนาดหน้าจอประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วเลย ซึ่งใหญ่มโหฬารเลยครับ ซึ่งดูหนังเล่นเกม อะไรได้อย่างแบบ ครบครัน แล้วก็ได้รับความบันเทิงสูงสุดแน่นอน นี่ฮะ แล้วก็ให้ดูเป็น ลำดับ การทำงานของมันไปนะครับ
อ้าวไอสัตว์อะไรวะเนี่ย
นะครับ ผมมาเทียบไซส์ให้ดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะครับ อันนี้ เทียบกับความสูงของผม แล้วก็เนี่ยยกหมีบราวน์ขนาด ห้าสิบ เซนมาเทียบครับ ระยะฉาย ได้ภาพออกมานี่โห โคตรละใหญ่เลยครับ บิ๊กเบิ้มมาก ดูหนังเล่นเกมสะใจแน่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วนะครับ มันนี้โดยประมาณ เกือบเกือบสามเมตร แต่ไม่ถึง ได้ภาพขนาดนี้ก็ถือว่า สุดยอดมาก เหมาะกับคนที่แบบ อยู่หอหรือมีบ้านหรืออยู่ในห้องที่แบบ เล็กๆ ไม่ใหญ่มากครับ เจ้าตัวนี้นี่ ทำระยะฉายได้โอเคเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นลองใช้งาน setting ค่าต่างๆในระบบดูนะครับ อันนี้ก็เป็น Android ของ Xiaomi นะครับ เป็น ยู ไอ Xiaomi ครอบทับอีกที ถือว่าน่าเสียดายนะครับที่ว่าเนี่ยฮะ ตัว ระบบมันรองรับแค่ภาษาอังกฤษกับจีน ไทยไม่รองรับครับ พิมพ์คีย์บอร์ดไทยไม่ได้ จะ search อะไรดูใน YouTube ภาษาไทยหรือ search เน็ต ภาษาไทยค้นหา Google นี่จบเลยครับ มันจะสมบูรณ์กว่านี้นะ ผมว่าถ้า เราจะต้องซื้อ ตัว Android Box ที่อื่นภายนอกนะครับ มาต่อเพิ่มมันถึงจะ ใช้งานได้แบบ เต็มประสิทธิภาพกว่านี้ อันนี้ก็ปรับตั้งค่าของหน้าจอนะครับ อันนี้ปรับ ภาพสี่เหลี่ยมคางหมู ตั้งค่าได้หมดเลย มุมซ้ายมุมบน มุมล่าง มุมขวา set up ได้หมด อันนี้ Image Focus นะครับ อันนี้ก็เป็นตั้งค่าการแขวนโปรเจคเตอร์ การวางโปรเจคเตอร์ทั่วไปครับ นี่ค่า Image Focus ก็คือ สังเกตว่าตอนที่เราเปิดเครื่องใช่ไหมครับ อันนี้ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่พอใจที่ระบบมันตั้งค่าให้เนี่ย เราก็เข้าไป adjust เองได้ ภายหลังผ่านเมนูตรงนี้ครับ setting display เนี่ย เนี่ยมันจะสามารถ เลื่อนได้ครับซ้ายหรือขวา ว่าจะให้ภาพชัดมากชัดน้อยเบลอหน่อยนึงหรืออะไรอย่างนี้ได้หมด ขึ้นอยู่กับสายตาของคนที่มองด้วยครับว่าเขาอยากได้ภาพแบบไหน อ่าแล้วก็มาแนะนำระบบเสียงของเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ Dolby ลำโพงคู่กำลังขับ สิบ วัตต์นะครับ ใช้ driver Full Range ขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว สามารถใช้งานเป็นลำโพง smart ได้นะครับ แม้ในเวลาที่ตัวโปรเจคเตอร์ปิดการทำงานอยู่ เจ๋งมากเลยทีเดียว ดูหนังฟังเพลงกระหึ่ม สบายใจสนุกสนานแน่นอนครับ อันนี้เป็นระบบ ยู ไอ ของทาง Xiaomi นะครับ เอ็ม ไอ ยู ไอ ที วี เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดหนึ่งสี่สี่ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ที่เขาทำครอบทับ Android ตัว หก อีกที เนื้อที่ก็ สิบหก จิกนะครับ ไม่เยอะ ไม่น้อยกลางๆ ก็พอโหลดแอปอะไรได้เก็บหนังได้ สามสี่ เรื่องอยู่ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมลองวางโปรเจคเตอร์แบบเฉียงๆบ้างนะ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ เขาการันตีว่ามันสามารถ เป็นโปรเจคเตอร์ที่วางแบบฉายด้านข้างได้นะครับ ซ้ายขวา เดี๋ยวเรา ให้ดูกันเลย อันนี้เราวางข้างล่างนะครับ อาจจะไม่สูงเหมือนเท่าบนเตียง แต่ก็ ภาพที่ได้ก็อาจจะต่ำลงกว่านี้นิดนึง แต่ ประเด็นคือเราจะให้ดูว่ามัน ฉายด้านข้างได้ และเราก็สามารถปรับภาพ ให้มันตรง เป็นสี่เหลี่ยมได้นี่ครับ เดี๋ยวเรา จะดูว่า มันปรับโฟกัสเป็นยังไงนะครับ มันก็จะปรับความชัดนะครับ ตัวโฟกัสเนี่ย ส่วนขนาด ของสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย เราจะต้องมาปรับเองอีกทีนะครับ adjust เอง เห็นนะครับ ตอนนี้มันเบี้ยวๆอยู่ ซ้ายสูงกว่าขวานี่ครับ เพื่อเนื่องจาก เราฉายยิงไปด้านซ้ายนี่ครับ อันนี้เราสามารถปรับ นี่ในเมนูได้เลยนะครับ ซึ่งการปรับก็เราก็ต้อง เล็งนิดนึง ใช้เวลานิดนึงว่า แบบไหนที่เรา พอใจนะครับ มุมขนาดไหนที่เราพอ จะดูได้ อ่าโอเคนะครับ เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เริ่มเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงๆแล้วนะครับ นี่ เจ๋งมากเลยนะครับ ก็คือมันเหมาะสำหรับห้องใครที่แบบของเยอะมากแล้วแบบ พื้นที่ตรงกลางไม่สามารถวางได้ครับ ก็สามารถวางข้างๆก็ได้ซ้ายขวา ข้างโต๊ะ ด้านซ้ายข้างขวา ของเตียงหรืออะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ส่องเข้ามาแล้วเราก็ปรับภาพเอาตามความพอใจแล้วก็ระยะที่เรา คิดว่าดูแล้วไม่ ไกลเกินไปต้องเพ่งหรือว่า มันใหญ่เกินไปอย่างนี้ครับ ก็คือเราสามารถปรับตั้งค่าได้หมดเลย ดีมากเลยนะครับ โอเค อ่า ทีนี้ผมต่อ Nintendo Switch แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเล่นเกมให้ดูว่าระบบเสียงภาพ การเคลื่อนไหว เอฟเฟกต์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะ ใส่ รายละเอียดสเปค ฟังก์ชันต่างๆของเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ให้ทุกคนดู ได้ละเอียดกว่านี้นะครับ แบบเป็นหัวข้อเลย โอเค นี่ครับ อันนี้เราลองเล่นเกม Trial of Mana นะครับ เป็นเกม Action อาร์ พี จี เพิ่ง ใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งออกมา เดี๋ยวจะดูว่าเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ
Trials of Mana.
อ่า ตอนนี้ผมลองเปิดไฟในห้องดูนะครับ เพื่อเทียบความสว่างว่าเจ้าตัวโปรเจคเตอร์เนี้ย ความสว่าง สองพันสี่ร้อย ANSI เนี่ย มันสู้ไฟในห้องเราได้ไหมนี่ครับ ว่าจะเห็นภาพชัดเจนเหมือนเดิมไหม หรือว่าจะ drop ลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ผมถือว่ารายละเอียดยังคมชัดอยู่นะครับ ถือว่ายังดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเล่นเกมนะครับ เราก็เห็นว่าเนี่ยตัวละครกับไฟในห้องผมเนี่ย ฉายเข้ากำแพงก็ยังเห็นตึก เห็นเป็นทุ่งหญ้า เป็นก้อนหิน เป็นตัวละคร ตัวอักษรฟอนต์อะไรยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ อันนี้เราซูมเข้าไปใกล้นะครับ นี่ สังเกตว่าเม็ดพิกเซลของเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ฉายออกมาละเอียดมากนะครับ เพราะมันเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับ ความละเอียด ความสว่าง แล้วก็คุณภาพของภาพมันจะดีกว่าโปรเจคเตอร์แบบหลอดไฟ แอล อี ดี ทั่วไปนะครับ อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวเรา จะสาธิต ภาพและเสียงเวลาเล่นเกม ให้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ เสียดายที่ผมไม่ได้มีหนังโหลดมาให้ดู หรืออะไร แต่ว่าก็คือ ถ้าเกมยังแบบ เคลื่อนไหวได้เนียบขนาดนี้ดูหนังก็คือสุดยอดนะครับ แน่นอน อ้าวครับ สรุปเลยนะครับ ก็ผมว่าเป็นโปรเจคเตอร์คุณภาพสูงเลยนะครับ สำหรับตอบโจทย์ คนที่ต้องการดูหนังฟังเพลง เล่นเกม หรือทำ home theater ส่วนตัวนะครับ ไว้ใน ห้องหรือในบ้านนะครับ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยกับราคา สามหมื่น ปลายๆนะครับ คือตัวเดียว จบเลย ผมว่าไม่ต้องซื้อลำโพงแล้วนะ เพราะลำโพงมันกระหึ่มมาก เป็นซับวูเฟอร์ มีเสียงเบส เสียงอะไรกระหึ่ม แล้วก็ แสงสว่างหรือความคมชัดมัน ดูหนังแบบ แน่นอน เห็นรายละเอียดครบทุกช็อตแน่นอนครับ ผมว่าก็ ถ้าใครมีงบถึงนะครับ สามหมื่น ปลายๆ กับเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ Xiaomi Laser Projector สองพันสี่ร้อย ANSI Lumen นี่ครับ ถือว่า ซื้อไปเลยครับ เพราะคุ้มมากๆ คุณภาพดี และถ้ามีกล่อง Android Box เชื่อมต่อด้วยอีกยิ่ง สุดยอดเลยครับ จะครบ ครบแบบ
Chad
ครบครันเรื่องสาระ บันเทิงมากเลยนะครับ
belongs to Karolia. Don't resist, and we may spare
โอเคนะ ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผม
Ferrolian forces have taken the town and closed the docks.
จะ ส่งสเปค
Now my ship's stuck in the harbor until who knows when.
ทั้งหมดนะครับของ เจ้า โปรเจคเตอร์ตัวนี้มาให้
Chad's been taken?
ผู้ชมดูกัน นะครับโอ
What are these Peacemen up to?
เค
I'd love to throw them all out of town, but
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
it's only one of me.
ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมี อุปกรณ์เจ๋งๆอะไรมานำเสนออีก โอเคนะครับ บ๊ายบาย